แปลงนี้เป็นกระดูกไก่ดำนะครับที่ปลูกไว้เมื่อวันที่ 3 มิถุนายนของปี 2024 คือปีที่แล้วที่ผ่านมานะ ซึ่งนำต้นพันธุ์มาเพาะไว้ ซึ่งตอนนี้ต้นโตมากแล้ว แล้วก็ได้ทำการขยายพันธุ์เพิ่มเติม ซึ่งสรรพคุณของกระดูกไก่ดำนี้ทางการแพทย์แล้วทั้งแผนปัจจุบันและแผนโบราณ ถือว่าเป็นยาที่มีความปลอดภัยสูงในการรักษาเรื่องของกล้ามเนื้ออักเสบนะครับ โดยสกัด นำมาสกัดเป็น ยานะครับสมุนไพร ซึ่งตอนนี้ก็เลยต้องนำมาขยายเพิ่มเติมให้เพิ่มอีกนะครับ วิธีการที่นำมาสกัดนั้นก็มีหลากหลายวิธีนะฮะ ก็คืออาจจะนำส่วนใบมา หมัก อาจจะแช่แอลกอฮอล์ไว้หรือ แช่เหล้าขาวนะครับ เป็นเวลาสัก 7 วัน เพื่อให้ตัวยาเนี่ยละลายออกมาจากใบของ กระดูกไก่ดำนี้นะครับ ปัจจุบันกำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง ซึ่งมีความปลอดภัยค่อนข้างจะสูงเมื่อเทียบกับยาแผนปัจจุบันแล้วนะครับ ไม่มีสารตกค้างที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง ซึ่ง น่าสนใจทีเดียว มีฤทธิ์รักษาอาการเจ็บปวดอักเสบกล้ามเนื้อทุกอย่างเลยนะฮะมีทั้งแบบสเปรย์ แบบ ทาถูนะครับ แก้ ฟกช้ำอะไรประมาณนั้นนะครับ ลองไปเลือกหาซื้อดูได้นะฮะ